ถังขยะที่ใส่ในถุงดำแล้วเอาใส่ในถังพลาสติกปิดฝาไว้อย่างดี แต่พอเราเปิดมากลับพบว่าถังขยะของเรานะครับมีกลิ่นเหม็น แล้วเราพอจะมีวิธีการขจัดกลิ่นเหม็นในถังขยะให้หายไปได้อย่างไรบ้าง ในคลิปนี้นะครับผมก็มีทริคไอเดียดีๆนะครับในการขจัดกลิ่นเหม็นในถังขยะให้หายไปได้นะครับ มาให้รับชมกันอีกคลิปหนึ่งครับผม สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผมทำแบบบอยนะครับ ก็เป็นปัญหาของใครหลายๆคนนะครับที่จะพยายามกำจัดกลิ่นในถังขยะที่มีกลิ่นเหม็นให้ลดลงหรือหายไป เดี๋ยวเรามาดูวิธีการขจัดกลิ่นถังขยะในคลิปนี้กันดูนะครับผม ให้เราจัดเตรียมอุปกรณ์ต่างๆ ดังนี้นะครับ หนึ่ง เบกกิ้งโซดา สอง น้ำส้มสายชู แล้วก็ สาม แอลกอฮอล์ล้างมือล้างแผลนะครับ สี่ น้ำยาล้างจาน เมื่ออุปกรณ์ของเราครบแล้วนะครับ ก็จะมาผสมใส่ในขวดฟอกกี้กันเลย เดี๋ยวผมจะถอดตัวหัวฉีดออกก่อนนะครับ ให้เราใส่เบกกิ้งโซดาลงไปหนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำส้มสายชูนะครับ ใส่ลงไปสองช้อนโต๊ะ แอลกอฮอล์ล้างมือนะครับ ใส่หนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำยาล้างจานใส่ลงไปครึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็ใส่น้ำลงไปผสมนะครับ อีกหนึ่งแก้ว ต่อไปก็เอาหัวฟอกกี้นะครับ มาสวมได้เลยนะครับ แล้วก็ทำการเขย่าขวดเนี่ยครับ ให้เข้ากัน ก็เสร็จเรียบร้อยครับ ส่วนผสมของเราก็นำไปฉีดใช้งานได้ ผมก็จะเอาขวดฟอกกี้นะครับ มาฉีดที่บริเวณถังขยะที่มีกลิ่นเหม็น ให้เราฉีดให้ทั่วเลยนะครับ เสร็จแล้วก็ทำการปิดฝาถังทิ้งไว้ ผมจะทิ้งไว้สักครึ่งวันนะครับ ผมฉีดตอนเช้า เดี๋ยวตอนค่ำนะครับ เราค่อยมาเปิดดูกันนะครับ ว่ากลิ่นของถังขยะเนี่ยมันจะจางหรือว่าหายไปบ้างหรือเปล่า อืมกลิ่นที่เหม็นๆเนี่ยหายไปแล้วครับผม ซึ่งตามปกตินะครับ ถ้ายืนอยู่ตรงนี้ ถ้าเราเปิดฝาถังขยะเนี่ยกลิ่นเหม็นเนี่ยจะขึ้นมาแตะที่จมูกเลย แต่นี่แทบไม่ได้กลิ่นอะไรเลยนะครับผม ก็ถือเป็นการแก้ปัญหาในการขจัดกลิ่นเหม็นของถังขยะที่ดีเลยนะครับเพื่อนท่านใดที่กำลังมีปัญหาอยู่ก็สามารถลองเอาวิธีการในคลิปนี้ครับไปแก้ไขปัญหาดูกันได้นะครับ ก็โอเคนะครับผม คลิปนี้ก็ขอจบเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนไว้ค่อยเจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ลากันไปก่อน สวัสดีครับ